สวัสดีค่ะ ลูกหลานหลวงปู่ดู่ หลวงปู่ทวด แล้วก็ญาติธรรมใหม่ๆที่เข้ามาฟังนะคะ วันนี้ <laughs> โรมาเนียฝนตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ไม่มีแดดเลยค่ะ ตื่นมาก็มืดเลยอะไรอย่างเงี้ย ดิฉันแบบ ลำบากในการทำคลิปมากเลยต้องเปิดไฟ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แสงมันอาจจะไม่ค่อยเสถียรนะคะ ไม่รู้ว่าทำไมกล้องตัวเนี้ย อ่า แอปที่เราใช้เนี่ยมันสีมันแบบไม่ค่อยสม่ำเสมอสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าแสงเยอะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ถ้าแสงน้อยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก่อนอื่นนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณกัลยาณีเนาะ คุณกัลยาณีจะทยอยส่งสำหรับใครที่ขอพระมานะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณกัลยาณียังมีพระอยู่เนาะ ก็ส่งให้แล้วนะคะ คุณจุลาลักษณ์ คุณอาภัสรา แล้วก็คุณศิล สินชัยใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ สามท่านเนาะ ก็เมื่อได้นำไปแล้ว ถ้า เป็นพระผงที่ยังไม่ได้อัดกรอบนะคะ ฉะนั้นถ้าเราไม่อัดกรอบเราต้องหาถุงถุงผ้าบางๆนะคะ มาใส่แล้วเวลากำภาวนาอะไรเงี้ยค่ะ จะได้ไม่แบบ พระผงแบบเหงื่อใครที่เรากำจะได้ไม่เข้าไปแบบทำให้พระแบบ เป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดิฉันก็จะเย็บถุงผ้าเล็กๆใส่ไว้เหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจด้วยนะคะ เอาไปใช้ประโยชน์เนาะ ใช้ประโยชน์ในกรรมในการกำภาวนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าเอาไปใส่หิ้งพระไว้นะคะ <laughs> ย้ำเตือนบ่อยๆ เผื่อหลายๆท่านแบบลืมแล้วเอาไปเก็บไว้แล้วเวลาเราภาวนาเราก็ไม่ได้เอามากำภาวนากำสวด บางคนบอกว่าคุณนาถคะ มีแต่รูปหลวงปู่ที่ปริ้นออกมาค่ะ ไม่ได้มีแบบ ไม่ได้มีพระแบบพระผงหรือว่าเป็นรูปพระพุทธรูปอ่า รูปท่าน รูปหล่อท่านอะไรเงี้ย ก็ดิฉันก็ไม่มีอะค่ะ ไม่มีรูปหล่อท่านก็จะมี แผ่น แผ่นรูปท่านนะคะ ขนาดกลางแล้วก็จะมีพระผงที่เอามาจากน้องแค่ ใช้กรรมภาวนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ แต่หลวงตาบอกว่าเวลามีรูปลักษณ์ท่านก็คือพลังงานก็หมุนเวียนอยู่แล้ว เวลาคนอื่น คนที่ไหนสวดมนต์ภาวนาก็จะพลังงานก็จะไหลเวียนมาหา รูปลักษณ์ท่านอยู่แล้ว มีรูปมีนามเหมือนที่ท่านบอกนะคะ นั่นแหละ ก็ แค่เราสวดมนต์ภาวนา แล้วก็มองภาพท่านเงี้ย เราก็ รับได้ถึงพลังบุญพลังกุศลแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าใครที่มีพระผงเขาเป็น แล้วนำกรรมสวดนี่คือการเป็นอนุสติระลึกว่าตอนนี้เรากำพระอยู่เราสวดมนต์อยู่อะไรเงี้ยค่ะ จะได้ไม่ฟุ้งไปทางอื่น นี่คือเป็น เหมือนกลอุบายนะคะเอาง่ายๆเหมือนกลอุบายเวลาเรากำพระอยู่เราจะฟุ้งน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนคนบางคนพูดแหละค่ะว่าคุณนาฏเนี่ยนั่งสมาธิก็จริงนะแต่ว่าจิตน่ะนั่งหลับตาปุ๊บจิตน่ะไม่รู้ไปไหนคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยรู้แหละว่าตัวเองนั่งสมาธิแต่จิตไม่ได้อยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่กับคำภาวนาอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็น ดิฉันก็เป็นเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าเราพยายามให้ เราตามรู้ตามรู้แล้วดึงกลับมาถ้าเราไม่ตามดูไม่ตามรู้ว่ามันคิดอะไรอย่างเงี้ยท่านบอกว่าเราก็ไม่มีปัญญาไม่เกิดปัญญาในการพิจารณาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบนั้นจริงๆ <laughs> ก็เนี่ยค่ะ ขอบคุณคลิปล่าสุดมีคอมเมนต์เยอะแยะมากมายมีคำถามหลายคำถามเลยค่ะ ก็ แต่อ่านๆไปแล้วหลายๆท่านที่ปฏิบัติไปแล้วเขาแบบ เขารู้สึกว่าชีวิตเขามีความสุขขึ้นมีความเย็นกายเย็นใจ มีความ มีความแบบ เหมือนตามดูตัวเองมากขึ้นตามรู้ตามดูเท่าทันอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึก ดีใจกับเขาที่ปฏิบัติดีใจกับท่านๆนะคะที่ปฏิบัติแล้วก็เห็นผลเนาะ เนี่ยแหละค่ะหลักของการปฏิบัติก็คืออยากให้เรามีความสุขทางกายทางใจ เมื่อใจมันเมื่อใจมันสุขเนี่ยมันจะออกทางกายด้วยมันจะ มันจะมีผลพวงไปหมดเลยสุขภาพร่างกายจิตใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อเรามี ความสุขทางใจเนี่ยเราก็จะไม่เอาสิ่งที่ไม่ดีไม่ดีอารมณ์ต่างๆของเราไป ให้กับคนรอบข้างลูกผัวอะไรก็ว่าไปลูกเมียเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะมีแต่สิ่งดีๆเพราะว่า ใจมันคิดดีจิตมันคิดดีนะคะเมื่อแสดงออกมันก็เป็นสิ่งที่ดีมันเป็น มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะมันเป็น มันเป็น วัฏจักรแบบเนี้ยคือเป็นวังวนแบบเนี้ยเมื่อตัวเองมีแต่สิ่งที่ดีๆเนี่ยแสดงออกมันก็ดีคิดก็ดีการกระทำก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละค่ะดิฉันจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง เอ่อดิฉันถ้าใครที่ ฟังหลวงตาบ่อยๆก็จะรู้เนาะแต่ถ้าใครไม่ฟังก็ <laughs> ไม่ค่อยได้ฟังท่านก็ฟังดิฉันพูดก็ได้ดิฉันเนี่ยฟังบ่อยมากเลยเวลาท่านจะบอกให้ใครที่ นั่งสวดมนต์ภาวนาเนี่ยคือให้มอง จะมีภาพหลวงปู่อยู่ตรงหน้าเนาะ จะมีภาพหลวงปู่อยู่ตรงหน้าแล้วก็ให้มองภาพท่านแล้วก็สวดมนต์ภาวนาไปเรื่อยๆไม่ต้องเพ่งที่ท่านสอนบ่อยๆไม่ต้องเพ่ง สวดไปเรื่อยๆแล้วก็เมื่อสวดไปนานๆรู้สึกว่ามันจะเริ่มเบามันจะเริ่มไม่รำคาญเลย และเนี่ยให้เรา บางคนอาจจะเวียนกลับไปเป็นถามปู่ในปัญหาต่างๆถามท่านในปัญหาต่างๆ ถามเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น ตอนแรกอะค่ะ เราอาจจะไม่ได้คำตอบเราอาจจะเงียบถามไปแล้วก็จะเงียบ แต่เมื่อเราปฏิบัตินานๆไปเราใช้จิตแล้วนะคะในการรับรู้ท่านบอกเนี่ยดิฉันก็ฟังฟังมาตลอดโอ้ยฟังมาหลายปีค่ะคุณ <laughs> ก็ถามก็ถาม ท่านนานๆถามทีและมีอยู่วันก่อนดิฉันบอกว่าเฮ้ยลูกอ่ะรู้อยาก ดิฉันน่ะอยากรู้ในเรื่องนึงของเพื่อน ว่าทำไมเพื่อนถึงเป็นแบบนี้คือทำไมชีวิตเขาถึงแบบ แบบ เหมือนจะดีขึ้นแล้วก็โดนดึงลงเหมือนจะดีขึ้นแล้วก็โดนดึงลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย <laughs> ก็เลยเอาภาพปู่มาปกติเราก็จะเอาไว้เฉพาะหัวนอนสูงๆนะคะเอาไว้เฉพาะหัวนอนแล้วก็เอาภาพปู่มานั่งมองมองท่านแล้วก็ไม่ได้สวดนะคะก็ถาม ว่าเฮ้ยลองทำดูซิมองภาพท่านต่อหน้าเลยปกติเนี่ยเวลาจะถามท่านแค่คิดแค่คิดไม่ไม่ได้เคยมองภาพท่านจริงๆแค่คิดในหัวตั้งภาพท่านในหัวแล้วก็ถามแต่เนี้ยเอาภาพปู่มามานั่งดูว่า ก็เลยถามท่านว่าทำไมเพื่อนถึงเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เราก็ถามไป เราอะตั้งคำถามยังไม่จบเลยนะคะเราเราคิดแล้วก็จะถามแบบเนี้ยแต่ว่าคำตอบมันขึ้นมาก่อน เราก็บอกเอ๊ะฉันมโนไปหรือเปล่าวะแต่ว่า เมื่อเราได้คำตอบแบบนึงแล้ว เราก็เลยถามต่อว่าตัวเองจะมโนไปไหม <laughs> คำตอบตัวเองจะมโนไปไหมก็ถามต่อท่านก็ให้คำตอบมา แล้วมันเป็นคำพูดที่ เวลาเราได้ยินในหัวเรานะมันไม่ใช่คำพูดเราอะค่ะเรารู้ว่าเราจะต้อง เรารู้ว่าคำพูดเรามันจะออกลักษณะไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าคำตอบที่เราได้มาไม่ไม่ใช่คำพูดที่เราเราจะพูดหรือเราจะคิดออกอะไรเงี้ย แล้วก็ถามไปถามไปก็คิดว่าเออไม่เป็นไรว่ะคิดกับตัวเองมโนกับตัวเองก็ไม่เป็นไรก็เลยถามไปแล้วถามมีอยู่คำถามนึง ถามไปหลายอย่างเลยนะคะถามไปหลายอย่างแล้วก็สนุกเลยนะคะแบบอ๋อนี่ไง <laughs> ที่หลวงตามาบอกว่าคุยกับท่านแล้ว สนุกก็เลยว่าอ๋อมันเป็นอารมณ์แบบนี้แล้วเราแบบ อ่าอารมณ์ไม่ซีเรียสนะคะถาม ถามแบบไม่ซีเรียสแล้วก็ได้คำตอบมาเป็นคำตอบที่แบบ มัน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 เป็นคำตอบที่มันแทงใจตัวเองอะ และทีเนี้ยมีอยู่คำถามนึงที่ฉันถามว่าปู่คะเนี่ยลูกมโนไปเองใช่ไหมคะที่ลูกถามตอบถามตอบในหัวเนี่ย คือถามใน เอ่อไม่ได้ออกเป็นคำพูดนะคะถามในหัวเราแล้วก็ได้คำตอบในหัวเราท่านก็บอกว่าแล้วเองคิดว่าไงล่ะ <laughs> เนี่ยคำนี้ขึ้นมาแล้วเองคิดว่าไงล่ะ ดิฉันก็เลยแบบ น้ำตาคลอเลยว่าอ๋อ ดิฉันมโนไปเองไหม แต่ว่าสิ่งที่เราได้คำตอบมามันเป็นแบบนี้นี่เองมัน มันเป็นความสุขมากเลยก็เลยอยากมาเล่าให้ท่านฟังว่าเมื่อท่านปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งหรือว่าท่านจะลองถามแรกๆก็ได้ จะได้คำตอบมาในหัวแบบเนี้ยและเป็นคำตอบหรือคำพูดที่เราจะ ที่ไม่ใช่ลักษณะการพูดของเราที่ไม่ใช่ลักษณะการคิดความคิดของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปลองทำดูนะคะดิฉันก็ไม่เคยทำจริงจังเลยตั้งแต่ฟังมาหลายๆปีที่หลวงตามาบอกว่า ให้มองภาพท่าน แล้วก็เวลาเรามีความทุกข์หรืออะไรเราก็มองภาพท่านแล้วก็คุย ขอคำตอบขอคำปรึกษาขอทางออกในชีวิต แล้วก็ สวดภาวนาแล้วก็พิจารณาไปศาสตร์ของท่านก็คือ มองภาพท่านแล้วก็สวดภาวนาแล้วก็ พิจารณาว่า เราเห็นอะไรในภาพนั้นคือให้จิตเราอยู่กับภาพของท่านนะคะให้จิตเราติดอยู่กับภาพของท่าน เนี่ยไม่ให้มันฟุ้งไปทางอื่น และเมื่อทำไปเรื่อยๆบางท่าน อาจจะตั้งคำถามหรือว่าอาจจะเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นให้ฟัง <laughs> คือให้จิตอยู่กับท่าน และเราจะได้คำตอบเราจะ เกิดคำตอบเองถามเองเหมือนถามเองตอบเอง ที่หลวงตามาพูดบ่อยๆที่ฉันว่าหลวงตาน่ะทำหลวงตาทำมาแล้วล่ะแต่เรามาเล่าให้เราฟังแต่เราเนี่ยก็ยังว่าเอ๊ะ จริงไหมแต่ทำไมลูกถามไปแล้วมันเงียบแต่เมื่อปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งเนี่ย จะเป็นอะไรที่ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นแบบนั้นดิฉันลองมาแล้วดิฉันดิฉันนั่งยิ้มเลยนะคะดิฉันถามท่านแล้วก็ดิฉันแบบเหมือนนั่งยิ้มนั่งหัวเราะอยู่คนเดียวว่าเฮ้ยเป็นแบบนี้นี่เองเหรอความรู้สึกเป็นแบบนี้นี่เองเหรอไปลองดูนะคะ อันนี้ก็ เอ่อ ถ้าใครปฏิบัติอยู่แล้วสัมผัสได้ก็ไปลองดูจะรู้ว่าอ๋อ เข้าใจเข้าใจเข้าถึงแล้วก็สัมผัสได้ด้วยตัวเองอะไรอย่างนี้เนาะ เนี่ยแหละค่ะดิฉันก็อะไรที่ดิฉันแบบ บางทีเราฟังเราฟังทุกวันเราฟังหลวงตาบ่อยๆทุกวันแต่เราไม่ได้เราคิดตามแต่ว่าเราไม่ได้เอามาปฏิบัติ บางอย่างเราก็พิจารณาอย่างอื่น ไปบางทีก็ฟังแล้วก็บางทีก็เข้าหูซ้ายทะลุหูหูหูขวาอะไรอย่างเงี้ย ก็แต่ถ้าเมื่อฟังด้วยจิต ที่ตามดูแล้วก็เอามาพิจารณาได้ความรู้เยอะแล้วก็ได้ปัญญาเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่แหละก็เลย ตัวเองทำแล้วตัวเองรู้สึกว่าอ๋อมันเป็นความรู้สึก รู้สึกแบบนี้มันเป็นความ มันเป็น มันเป็นความรู้สึกดีมากเลย เหมือนเราได้คุยกับท่านตัวต่อตัว เหมือนท่านยังมีชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ทำไปเรื่อยๆเนาะ อยู่กับบุญกุศล อยู่กับ จิตตัวเองให้มันวนเวียนอยู่แบบเนี้ย อยู่กับบุญกุศล อยู่กับสิ่งที่ดีๆ เบนหนีสิ่งที่ไม่ดี อย่าเอาขยะมาสะสมในจิตใจมาก อย่าเอามาอยู่ในหัวมาก เพราะว่ามันจะเกิดส่งผลกับร่างกายของเรา เกิดการเจ็บป่วย เจ็บไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อนานเข้าอายุมากขึ้นมากขึ้น เป็นโรคนั้นโรคนี้อะไรอย่างเงี้ย เยอะไปหมดเลย วันนี้ดิฉันขออภัยนะคะ ดิฉันพูดไม่ค่อยออก ดิฉันปวดหัวมากเลย ตื่นขึ้นมาลืมตาขึ้นมาปวดหัวแล้วค่ะ โอเค ท่านบอกว่าให้ให้เราเนี่ยสวดมนต์บ่อยๆ ให้จิตอยู่กับแสงกับพลังงานที่ดีกระแสบุญที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันวนอยู่แบบเนี้ย คนที่สวดมนต์น่ะ ดิฉันฟังหลวงตามาเมื่อเช้า เดี๋ยวเล่าให้ฟัง คนที่สวดมนต์บ่อยๆเนี่ย พลังงานบุญแสงบุญแสงกุศลเนี่ยค่ะ จะลอยอยู่รอบๆตัวเขา ต่อให้เขาไม่สวดแต่นะ ถ้าเราเคยตั้งจิตไว้ว่าใครก็ตามที่สวดบุญสวดมนต์ภาวนา ขอให้แสงบุญนั้นผ่านมายังตัวลูก ทุกขณะจิตอะไรอย่างเงี้ย ทุกขณะจิตตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราใจ ถ้าต่อให้เราไม่สวดมนต์ แต่ว่าจิตเราอ่ะ มันเบา มันเย็น ดิฉันเชื่อว่าพลังงานบุญนั้นที่เราตั้งจิตไว้น่ะ จะผ่านมาตัวเราถึงเราไม่ได้สวดก็ตามนะ เวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแสงบุญจะเป็นแสงสว่าง แสงนวลๆอะไรอย่างเงี้ย แสงออร่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ย เราน่ะมองไม่เห็นแต่ว่าจริงๆแล้วล่ะ มันมีอยู่แล้ว เพราะว่าจิตเราอยู่กับพลังงานบุญพลังงานกุศลเนี่ยค่ะ เมื่อเราดึงสิ่งแบบนี้มา ก็จะมา มันเป็นพลังงานชนิดหนึ่งเหมือนที่เราอธิบายบ่อยๆเนาะ เมื่อเราสิ่งดึงสิ่งที่ดีๆมา มันก็จะเข้ามา ตลอด แต่ถ้าเหมือนเราดึงสิ่งไม่ดีเรื่องเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเข้ามา เราก็เนี่ยแหละค่ะ ออกทางกายคิดมาก หน้าตาโทรมซึมเศร้าเป็น เนี่ย เมื่อนานๆไปบันทึกแต่สิ่งไม่ดีเข้าไป นานๆก็จะเป็นโรค อ่า เขาเรียกว่าอะไรคะ โรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้า มองอะไรก็เศร้าไปหมด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน มันอยู่ที่เราเลือกรับนะ เหมือนที่หลวงตาท่านบอกนั่นแหละค่ะ อยู่ที่เรา เลือกที่จะรับว่าเราจะรับพลังงานด้านใดอะไรเงี้ย เมื่อรู้เราก็ ให้พยายาม ให้พยายามดึงแต่พลังงานบุญพลังงานที่ดีมา พลังงานกุศล พลังงานดูอะไรที่แบบมันเป็นบุญเป็นกุศลนะคะ อนุโมทนาสาธุกับเขาไปไม่ต้อง <laughs> บางที ได้บุญเลยไม่ต้องทำใช้เงินใช้ทองเลยอะไรเงี้ยนะคะ จิต จิตที่เป็นกุศลนะคะ เวลาเห็นใครทำดีแล้วอนุโมทนาบุญกับเขาเนี่ย ดิฉันเชื่อว่าเราได้เยอะมากพอสมควรเลยนะ ได้แบบเหมือนคนทำเลยนะ ดิฉันเชื่อแบบนั้นนะคะ นั่นแหละ อยากให้หลายๆท่านเนาะที่ฟังเราถ้า <laughs> ไม่เห็นอะไรก็ไม่เป็นไร ไปปฏิบัติคิดว่าเป็นบุญเป็นกุศลตัวเองบันทึกไว้ เนี่ยบันทึกไว้เอาไปใช้ตอนที่เราลาโลกอะไรเงี้ยค่ะเป็นการกำหนดทิศทางให้ จิตของตัวเองหลังจาก ลาโลกนี้ไปแล้วอยู่ไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งละอะไรเงี้ยค่ะเนี่ยเป็นบุญตัวเอง ทำลงไปบันทึกลงไปบันทึกลงไปให้มันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นให้กรรมมันแบบอยู่เท่าเดิมหรือมันน้อยลงกรรมที่ไม่ดีอะค่ะพยายาม ให้มันอยู่เท่าเดิมไม่ให้มันเพิ่มขึ้นไม่ให้มันตีคู่มากับบุญอะไรอย่างเงี้ยให้บุญสูงขึ้นกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องของคนคนหนึ่งให้ฟัง เขาไม่ได้ทำบุญกุศลนะแต่เขาเสียไปแล้ว เดี๋ยวจะมาเล่าช่วงท้ายๆนะคะนั่นแหละค่ะอันนี้เป็นเรื่องของน้องคนทางบ้านเป็นญาติเขาเขามาเล่าให้เราให้ดิฉันฟังเนาะ ดิฉันคิดว่าเนี่ยเหมือนที่หลวงตาพูดแล้วค่ะดิฉันคิดว่าคนที่ได้มาเจอกันแล้ว เขามาเริ่มปฏิบัติ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาอาจจะอยากลองดูว่าเฮ้ยมันจะจริงไหมวะอะไรอย่างเงี้ยมันจะจริงไหมมันจะ ใช่อย่างที่เราพูดไหมแล้วมาเริ่มปฏิบัติมาเริ่มจริงจังมาเริ่มอะไรอย่างเงี้ย สม่ำเสมอ ทำสม่ำเสมอให้มันเป็นความเคยชินให้เป็นกิจวัตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อทำไปแล้วเนี่ย เขาเริ่มสัมผัสอะไรได้เนี่ยดิฉันแล้วเขาก็จะไม่ละทิ้งการปฏิบัติเนี่ยเพราะว่ามันชินแล้วมันชินมันติดอยู่ในจิตแล้วเนี่ยดิฉันถือว่าเป็นคนที่แบบมีบุญมากเลยมีบุญมี มีบุญที่ได้มาทำ เอ่อได้มาทำปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะเพราะว่ามันดีต่อการใช้ชีวิตในยุคนี้ยุคต่อๆไปยุคต่อๆไปมากเลยเมื่อเราเริ่มต้นฐานที่มันดีเนี่ยเราก็จะดีไปเรื่อยๆเราก็จะไปสอนลูกสอนเต้า แม้แต่คู่สามีภรรยาเราก็จะมีความสุขในการใช้ชีวิตในครอบครัวเนี่ยค่ะ ถ้าใครที่ <laughs> ถ้าใครที่ไม่ปฏิบัติเลยเนี่ยติดทางโลกเยอะๆเนี่ย เราสังเกตดูคนรอบข้างแหละง่ายๆคนรอบข้างอย่าไปต้องไม่ต้องดูคนอื่นเอาดูคนรอบข้างที่เขาไม่ไม่ไม่ได้ปฏิบัติเนี่ยค่ะเราจะเราจะเห็นว่า เขาการใช้ชีวิตเขาเป็นยังไงอาภาวะอารมณ์เขาเป็นยังไง ต่อให้เขาไม่แสดงออกแต่มันออกทางหน้าทางหน้าทางร่างกายทางการกระทำต่อให้เขาไม่พูดเลยก็ตามเราจะดูคนคนนั้นออกว่า คนคนนี้เป็นลักษณะแบบใดอะไรเงี้ยการใช้ชีวิตเป็นแบบใดอะไรเงี้ยเนี่ยค่ะ ปฏิบัติไปเรื่อยๆก็จะรู้เองว่า เป็นยังไง ตามดูนะคะไม่ใช่ปฏิบัติแล้วก็ ไม่ตามดูก็ถ้าใครที่ไม่ดูเนี่ยก็จะไม่ค่อยรู้ว่าตัวเองเป็นยังไงตัวเองได้อะไรไปบ้างตัวเอง เปลี่ยนไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ ท่าน ดิฉันจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง ดิฉันได้ฟังหลวงตาพูดบ่อยมากเลยว่า คนที่ปฏิบัติไปนานๆเนี่ยก็คือปฏิบัตินี่แหละค่ะสวดมนต์ไหว้พระทำจิตให้เบา ให้หมุนหมุนเวียนอยู่กับบุญกุศลตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยอย่าติดทางโลกเยอะ ถ้าเราทำฐานเราแน่นแล้วเนี่ยเราเห็นทางโลกเนี่ยต่อให้เราดูนะคะแต่มันก็ไม่อะไรเลยมันจะไม่ไป มันจะมองพวกนั้นนะ <laughs> พวกที่พวกที่สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้เนี่ยหรือว่าเยียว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 เนี่ยอะไรกันเนี่ย จะมองเขาด้วย เกิดการสังเวชว่า ทุกคนเกิดมาเนี่ยเอาอะไรไปไม่ได้ ยศถาบรรดาศักดิ์ลาภยศเงินทองอะไรเนี่ยเอาไปไม่ได้ เราไปสอนเขาไม่ได้หรอกเราไปสอนเขาไม่ได้หรอกแต่เราเอาเห็นเขาแล้วเราเอามาเปรียบเทียบกับเราว่าเฮ้ยฉันโชคดีนะที่ฉันได้มาทำแบบเนี้ยฉันได้มีความสุขกับทางชีวิตฉันไม่วุ่นวาย ทำงานมันต้องทำอยู่แล้วเลี้ยงชีพ <laughs> แต่ว่ามันเหมือนมีเกราะป้องกันตัวเองงานก็ทำ แต่จะไม่ค่อยไปยุ่งเรื่องของคนอื่นสักเท่าไหร่ทำเฉพาะสิ่งที่ตัวเองต้องทำอะไรเงี้ยต่อหน้างานต่อหน้าตัวเองต้องทำอะไรเงี้ยเวลาเห็นคนอื่นที่เขาติดทางโลกเยอะๆเราจะเกิดสังเวชเขาและเมื่อ เราเกิดสังเวชเราก็อยากให้เขาปฏิบัติตามแต่ว่าไปเล่าให้เขาฟังเนี่ยเขาไม่ทำหรอกคนที่ไม่ทำก็คือไม่ทำก็ปล่อยเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออถ้าเราไปพูดเยอะๆเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ปรามาสอีกเราก็บาปอีกเราเป็นต้นเหตุของของของการทำบาปนั้นของความคิดบาปนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครที่ มีบุญสัมพันธ์กันก็เหมือนดิฉันอธิษฐานแหละมีบุญสัมพันธ์กันก็มาเจอกันนะคะ เจอกันแล้วก็มาเริ่มปฏิบัติมา บุญสัมพันธ์กันคือฟังกันแล้วมันต้องเชื่อเนี่ยนะคะมันต้องเชื่อในเรื่องที่เราพูดไปหรือว่าเชื่อในเรื่องบาปบุญคุณโทษ แบบเดียวกันแนวทางเดียวกันถึงจะมาฟังกันเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละก็ถือว่ามาเป็นบุญสัมพันธ์กันก็มาเจอกันได้ปฏิบัติได้อะไรเงี้ย ก็แน่แหละค่ะเมื่อทำจนชินแล้วมันติดแล้วมันจะไม่มันจะไม่ละทิ้งมันจะไม่ ไม่เบื่อไม่อะไรอย่างนี้เลย ไม่เบื่อไม่หน่ายไม่ ไม่คาดหวังอย่างอื่นมากนะเอาเป็นว่าคาดหวังเฉพาะเออมีความสุขกับการใช้ชีวิตมีสุขทางใจมีสุข ในชีวิตตอนเนี้ยที่เกิดมาพอใจแล้วอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ยค่ะความพอใจมันจะมาเองเมื่อเราปฏิบัติไปนานๆความสุขทางใจมันทำให้ มันจะทำให้เราคิดไปอีกแบบนึงนะธรรมะคิดให้คนเราอยู่ในทางสายกลางที่ดีมากเลยนะคะ ทำให้คนเรามีอยู่ในทางสายกลางที่ดีมากมีจิตที่แบบ จิต จะบอกว่าจิตยังไงอะ <laughs> เป็นว่ามีความสุขแล้วกันเนาะมีความสุขมีหลายๆอย่างในชีวิตนะเหมือนเรา บางคนอาจจะมาปฏิบัติช่วงที่แก่แล้วก็ยังดีนะคะที่ยังได้แบบได้มาปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยดีใจกับหลายๆท่านเลยอะไรเงี้ยค่ะ หลวงตามาบอกว่าคนที่ปฏิบัติไปนานๆเนี่ยจะมีบุญญฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ ตอนแรกอ่ะดิฉันก็ฟังท่านว่าเอ๊ะมันจะมีบุญญฤทธิ์ยังไงเจ้าค่ะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราไม่ได้ฝึกฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ฝึกฤทธิ์แต่ว่า วันหนึ่งไป บังเอิญฟังเหมือนเราตั้งคำถามแล้วเราไปได้คำตอบน่ะเราดิฉันได้ไปฟังหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านพูดท่านบอกว่าท่านเคยเจอฆราวาสที่เขาไม่ได้ฝึกทางมโนมยิทธิมา ก็คือฤทธิ์ทางใจอะไรเงี้ยค่ะพวกกสิณอะไรต่างๆเนี่ยแต่เขาสามารถ รู้เวลาเขาฟังเนี่ยเขาสามารถรู้เลยว่าลักษณะของคนนี้เป็นยังไงเขาทำกรรมอะไรมาเขา ตอนนี้เขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยและทีเนี้ยท่านก็เลยเหมือนถ้าดิฉันจำไม่ผิดท่านเหมือนท่านได้คุยกับฆราวาสคนนั้นเขาก็บอกว่าเขาก็เนี่ยค่ะพุทธังสรณังคัจฉามิอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับไตรสรณคมคือจะปฏิบัติแบบเนี้ยไตรสรณคมจิตอยู่กับพลังแบบเนี้ยค่ะ ไม่ได้ฝึกมโนยิทธิเลย แต่เขาเห็นเนี่ยท่านท่าน ท่านพ่อเอ่อ ท่านพ่อฤาษีลิงดำท่านเลยบอกว่าคนที่เขาไม่ได้ฝึกทางสายมโนยิทธิเขาก็มีได้เพราะว่า การการที่อยู่กับพลังงานไตรสรณคมเนี่ยค่ะวนไปวนมาเนี่ยเมื่อปฏิบัติไปนานๆเนี่ยก็เกิดฤทธิ์แบบนี้ได้ท่านบอกนะดิฉันบอกว่าอ๋อนี่เหรอที่ดิฉันตั้งคำถามว่าดิฉันได้คำตอบแล้วที่หลวงตามาบอกว่า ปฏิบัติไปนานๆฐานมันแน่นแล้วเนี่ย มันจะมีทั้งฤทธิ์บุญญฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์บุญญฤทธิ์ก็คือเนี่ยทำบุญทำกุศลทำอะไรเงี้ยอิทธิฤทธิ์ก็เนี่ยแหละค่ะเห็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบสัมผัสได้ถึงแบบ โลกอีกแบบนึงหรือว่า สิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอิทธิฤทธิ์อะไรเงี้ย เนาะก็เลยบอกว่า นี่ไงที่ฉันต้องการคำตอบตั้งนานเพราะว่า รู้สึกว่าตัวเองบางครั้งรู้สึกเหมือนตัวเองพัฒไม่ปฏิบัติไปแล้วไม่ค่อยก้าวหน้าสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยทางทางสายมโนมยิทธิอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่แหละ ก็เลยได้คำตอบว่าอ๋อ ได้ฤทธิ์ ทางใจไอ้ได้ฤทธิ์ก็มีเหมือนกันขอให้อยู่ใน พลังงานแบบนี้ให้ฐานมันแน่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่แหละก็ปฏิบัติไปนานๆนะคะเราจะเข้าใจไปเรื่อยๆเนาะ มีเรื่องของทางบ้านเนาะมีป้าคนหนึ่งมีป้าคนหนึ่งว่าคุณน้าเนี่ยป้าเนี่ยไม่รู้จะพิจารณายังไงป้าพิจารณาไม่ออกอะไรเงี้ยเพราะว่าแกได้ยินเราบอกว่าสวดไปพิจารณาไปอะไรอย่างเงี้ย พิจารณานี่ก็คือไม่ใช่พิจารณานะตอนที่สวดนะคะบางทีก็พิจารณาหลังจากที่เราสวดไปแล้วสามเดือนสี่เดือนหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยดูตัวเองอะค่ะดูตัวเองดูอารมณ์ตัวเองเปลี่ยนไปไหม ยิ่งที่เหมือนที่ดิฉันเคยพูดค่ะยิ่งเรามีทุกข์มากๆแล้วเรามาปฏิบัติเนี่ยเมื่อปฏิบัติไปแล้วเนี่ยเราเปลี่ยนไปเนี่ยเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดแต่ว่าถ้าเราปกติอยู่แล้วเนี่ยเรามาเริ่มสวดมนต์พระคาถาเพิ่มเข้าอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเข้าไปอีกพระคาถาหนึ่งอาจจะสวดมนต์อยู่แล้วปฏิบัติอยู่แล้วเนี่ย ตามดูว่าอารมณ์เปลี่ยนไปไหมความคิดการกระทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูตัวเองเป็นระยะระยะเป็นการพิจารณาตัวเองอะค่ะว่า เรา ปฏิบัติไปแล้วเราได้อะไรดีขึ้นเรามีอะไรดีขึ้นเรา ปรับอารมณ์ได้ไหมเวลาเจอเหตุการณ์ที่แบบ สิ่งที่เข้ามากระทบอารมณ์ในสิ่งที่ไม่ดีนะคะเราเปลี่ยนเบนกระแสนี้เป็นไหมใจเราเป็นยังไงการประพฤติเราเป็นยังไงความคิดเรายัง ติดกับทางโลกรักโลภโกรธหลงเยอะไหมเมื่อปฏิบัติไปนานๆนะคะ พวกเนี้ยมันจะ ค่อยๆจางลงเองมันก็มีนะคะแต่มันก็จางลงคือมันจะ มันจะหนีจิตเราจะหนีไม่ไม่ค่อยบันทึกเรื่องทางโลกเท่าไหร่เห็นก็เห็นน่ะแต่มันไม่เอามาจับจับในจิตเอามาคิดเอามาอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยฟุ้งอะค่ะมันดูเฉยๆเอาง่ายๆมันดูเฉยๆ ถ้าเห็นใครทำไม่ดีมันจะเกิดสังเวชเหมือนที่ดิฉันเคยเล่าหลายๆครั้งเนาะเวลาเห็นใครไม่ดีจะเกิดสังเวชเขาว่าเอ๊ะ ทำไมเขาถึงทำแบบนี้เขาไม่รู้เหรอนี่คือบาปตายไปแล้วก็แบบ ได้รับผลของสิ่งนั้นทำไมไม่ทำสิ่งดีๆเกิดมาเป็นคนแล้วทำไมไม่ไม่บันทึกแต่สิ่งดีๆอะไรเงี้ยเราจะเกิดทำสังเวชกับเขาเวลาปฏิบัติไปนานๆมันจะเกิดเองจากจิตลึกๆของเรานะคะ นั่นแหละ ปฏิบัติไปแล้วก็พิจารณาตัวเองไป <laughs> กำหนดทิศทางให้จิตเรานะคะนี่แหละค่ะไม่ปล่อยไปตามยถากรรมของมันอะไรเงี้ยถ้าใครเชื่อเนาะนรกสวรรค์บาปบุญคุณโทษอะไรเงี้ยค่ะ นี่แหละ มีป้าคนนึงบอกว่าคลิปล่าสุดเนาะป้าบอกว่าเนี่ยคุณ เนี่ยหนูป้าเวลาป้าจะสวดมนต์เวลาป้าจะเข้าไปห้องพระสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ยินเขาบอกว่าเขาอะได้กลิ่น หอมๆเหมือนแป้งกลิ่นแป้งอะไรเงี้ย เขาเลยถามว่าเป็นเทพเทวดามาคุ้มครองใช่ไหมอะไรเงี้ยคือเวลาที่เราเป็นคนปฏิบัติและเราปฏิบัติ ยิ่งเป็นช่วงระยะเวลาที่เราปฏิบัติ เป็นช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยค่ะประจำประจำเนี่ย เวลาเราจะเริ่มสวดมนต์เนี่ยเราน้อมมาเนี่ยเขาก็มาและบางทีเขารู้เวลาบางทีเขาก็แบบมา รออนุโมทนาสาธุบุญก่อนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยแหละท่านก็เลย อยากให้เราปฏิบัติเป็นกิจวัตรทุกวันถ้าทำได้นะถ้าทำได้ก็เป็นกิจวัตรทุกวันดิฉันก็เริ่มทำตั้งแต่ว่านู่นแหละที่ที่บอกท่านแหละก็สวดสามสิบนาทีสี่สิบนาทีอะไรหรือชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยแต่นั่งสมาธิก็จะนานขึ้นแต่ดิฉันเป็นจิตจริตไม่ค่อยชอบนั่งสมาธิ หลับตานะไม่ชอบค่ะแต่ว่าถ้า นั่งสวดภาวนาแล้วก็มองภาพเนี่ยดิฉันทำได้อยู่แต่จริตไม่ค่อยชอบนั่งสมาธิหลับตาอะไรเงี้ย จริตของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะแล้วแต่ว่าใครชอบแบบใดทำมาแบบใดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ โอเค แล้วก็ มีน้องคนหนึ่ง มีน้องคนหนึ่งบอกว่าเนี่ยพี่นาฏ เนี่ยพี่นาฏแล้วทำไมตอนเนี้ยนะสวดมนต์น่ะ เหมือนแบบ มีเพลงน่ะเหมือนเขาจะ น้องคนนี้สวดภาวนาตั้งจิตว่าจะสวดทุกครั้งที่จิตระลึกได้ทำไมช่วงเนี้ยมีแต่เพลงดีดขึ้นมาให้ให้ร้องตลอดเลย ที่ถ้าใครเคยดูดูคลิปก่อนๆเนาะที่ที่ดิฉันเล่าให้ฟังตอนที่ดิฉันสวดใหม่ๆนะ เพลงเนี่ยจะดีดขึ้นมาให้เราร้องตลอดเวลาเลยบางทีลืมตาขึ้นมายังไม่ลุกจากเตียงเลยเนี่ยเป็นเพลงขึ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะแต่ว่าดิฉันเป็นก่อนก่อนหกเดือนนะน้องคนนี้สวดมาได้ประมาณหกเดือนแล้วแต่ดิฉันอาจจะเป็นก่อนเวลา นั้นก่อนหน้านั้นคือเป็นช่วงแรกๆเลยเริ่มสวดเนี่ย จะเป็นเหมือนเพลงสมัยไหนก็ไม่รู้เราไม่ได้ฟังเพลงนะคะแต่มันมันผุดขึ้นมาให้เราร้องตอนเช้า หรือว่าตอนระหว่างวันหรืออะไรก็ตามที่เราทำเนี่ยมันจะขึ้นมาหลังจากนั้นมันจะเป็นสักระยะหนึ่งเลยอะไรเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นเรื่อยเปลี่ยนไปเป็นแบบปรากฏการณ์แบบอื่นๆอื่นๆมันจะเป็นสเต็ปของมันน่ะ ไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนกันไหมนะแต่ว่าน้องคนนี้พูดให้มาเขียนเล่าให้ฟังก็เลยว่าอ๋อนี่ไงที่พี่เคยเล่าให้ฟังว่าเนี่ย มันเป็นแบบนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ